บัดนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบสอง ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์ ปริสิทธางกูล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพุตโตปุเนหิธารามาโนธานิปารมิหิ จติสติยาวชีวังอะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรัทระวิสเมยกะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสารีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยวหัง สัมมาสมโมสาริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตตคุณโยขาวสัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวตถา ตเทวยาธาติทันเทเอกังวินาตทิ ตะเรสมะสัมภเวนาโรเกกทาจิจะติเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติ ทุฏฐสัทธังวินยูหิปันติ ปันทิตาชะเนหิวิ ชัญญรูปังโรคัมหิเกหิจิกตัญจุปะภัพพะนียังเกสัญจิสุถุ วิธิตังคุณกายตายนาเมหิเว หิเยวะชนะตายสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนัสสิสุทธปสาทธานังปุญญติกานมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนามุขะสารนังคะตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชาเนยัง นิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมะระโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเรหุปะเสวนิยังปาเนหิจาปิสารนังคามะนิยเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปิสาสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินายัมหิปะมานะภูโตโรกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิยสะ ยะจะจายะ ยะจะยายะอยังปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาระ สุปสาทกาโร แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมราปกัตโทสาวัง วะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสาปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทาโชโยวิยตัสสะตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังเนยานิโกธรรมทรัสสะธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทารังอุป สันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโรกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสะยังสันตินิโยชะโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสามาสีรทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตเสวะเตนิทะ นะโมมหา สังฆัสสะปิวิสุทธัสสิรทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาสาธุ